สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม จาดองโบะนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ID 7 วันนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็มีเพชรประมาณ 107,000 เพชรนะครับ แล้วก็ของที่มีในตัวนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ มีดาวอยู่ 86 ใบเปิดอีก 20 นะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ มาที่ ตัวละครนะครับก็มี 8 ดาวประมาณ 3 ตัวนะครับ ที่เหลือก็เป็นประมาณ 7 ดาว 3 ตัว แล้วก็นอกนั้นก็ 6 ดาว ไม่ค่อยมีตัวนะครับ ยังเป็นตัวแบบพื้นฐานในการเล่นอยู่นะครับ ไม่ ได้มีตัว เด่นอะไรนะครับผม แต่ก็ยังพอผ่านด่านไปได้นะครับ ตอนนี้ด่านก็ อยู่ที่อันดับ 17 นะครับ ก็ผ่านขึ้นไปไม่ได้แล้วนะครับ ต้องรออัพอีกสักหน่อยนะครับผม ก็คือยังเป็นจุดด่าน 15-24 นะครับ ที่ยังไม่ผ่าน แล้วก็ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นเบสบอลด้วยนะครับ เบสบอลลีก ก็คือมันจะมี 2 สายนะครับสำหรับสายฟรีกับสายเติมนะครับ สายฟรีนะครับ ผมแนะนำให้เลือกที่ดาวนะครับ Fully Wish นะครับ หรือไม่ก็เป็นตั๋วนะครับ ตั๋วดำหรือ Buy Box นะครับผม ซึ่งทำไมผมถึงให้เลือก 2 อย่างนี้นะครับ เพราะว่าสายฟรีเนี่ยโอกาสที่จะมาที่กระดานที่ 4 เนี่ย ค่อนข้างยากเลยนะครับ คือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ สายฟรีนี่หมายถึงสายฟรี 100% นะครับ คือผมแนะนำให้เอา ดาวกับไอ ตั๋วเนี่ยเพราะจะคุ้มค่าที่สุดนะครับ เวลาสมมุติเรา ให้เลือกได้ตอนไหนเลือกได้ตอนที่มันมาตกที่ Miracle ตรงนี้นะครับ Miracle Die นะครับ ให้เราพยายามเลือก ตั๋วดำหรือไม่ก็ดาวนะครับ แต่แนะนำว่าเป็นดาวจะดีกว่านะครับผม สำหรับสายเติมนะครับ วิธีเล่นให้ ถึงกระดานที่ 4 โดยที่ใช้งบน้อยที่สุดนะครับ ผมก็จะบอกก่อนเลยนะครับ ว่าแพ็คที่เราต้องเติมมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเติมอันนี้เลยนะฮะอันนี้นะฮะที่ผมเติมไปนะอันนี้ คือวันละ 30 นะฮะ ก็จะเสียประมาณ 200 นะฮะ แล้วเราก็ มาเล่นนะครับ ถ้า มันไม่ถึงจริงๆนะครับ วันสุดท้ายแนะนำให้เรามาเติมแพ็คนี้เพิ่มอีกแพ็คหนึ่งซึ่ง จะ การันตีว่าได้แน่นอนนะครับ คือแพ็คนี้นะครับผม 300 นะฮะ อันนี้คือได้ค่อนข้างได้กระดานที่ 4 แน่นอน คืองบไม่เกิน 500 บาทนะครับ ขอตั้งชื่อ สายนี้ว่าสายกระดานที่ 4 ว่างบไม่เกิน 500 บาท แล้วเราจะทำยังไงให้มันไปถึงกระดานที่ 4 โดยที่ เราไม่ต้องเสียเยอะนะครับผม ผมก็จะบอกวิธีนะครับ คือจริงๆเนี่ยผมอาจจะมีลุ้นไม่ต้องเสีย 300 ก็ได้นะครับ แต่ว่าผม ค่อนข้างรีบนะครับ เลยจัดไปแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็ มาที่อันนี้นะฮะ เราก็จะดูก่อนนะครับ เราสมมุติเรามีลูกเต๋าใช่ไหมครับ แล้วก็ ลูกเต๋าธรรมดาเราก็จะ ทอยไปเรื่อยๆจนมาถึง นี่นะฮะ ไอเนี่ย ไอใบตรงเนี้ย ใบ ไก่เนี่ย ประมาณตรงเนี้ย ให้เรา พอถึงตรงเนี้ย เราถึงจะใช้ไอ้นี่นะครับ พอถึงแถวๆเนี้ย ถึงเนี้ย ถึงตรงเนี้ย เราจะใช้ไอ้ เต่า Miracle Die นะครับ ซึ่ง ถามว่าได้จากไหนนะครับ ก็คือเรารอตอนมันมาลงหรือว่ามันแจกนะฮะเนี่ย เราก็ตอนแรกเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งใช้นะ เราให้รอให้มันลงตรงแถวๆนี้นะ แล้วเราก็ใช้นะฮะ ใช้ให้มันลงตรงนี้นะฮะ พอใช้มันลงตรงนี้ปุ๊บ จากไอ้ตรงนี้เนี่ย Miracle Die ตรงเนี้ย ตรง ใกล้ตัวดำเนี่ย เราใช้ให้มันลงตรงเนี่ย Energy Die นะฮะ เราก็จะได้ มันก็จะได้เต่าเพิ่มนะฮะ เราก็ กด Energy Die อย่างนี้เราก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไร มันจะวนกระดานค่อนข้างเร็วนะครับ คือจาก Miracle Die ที่เรากดจากตรงนี้ หรือตรงนี้เนี่ย แถวๆนี้เนี่ย มาจนถึงตรงนี้แล้วมาจนถึงไอเนี่ย ไอ เต่าเลือกอีก Miracle Die อันเนี่ย แล้วก็ไปถึง Energy Die เนี่ย เผลอๆมาถึงกลับวนมาถึงตรงนี้เลยนะครับ เผลอๆกลับวนมาถึงไอเบสบอลตรงนี้เลยนะ ซึ่ง เกือบรอบหนึ่งเลยนะ มันวนได้เกือบรอบหนึ่งเลยนะ ถ้าสมมุติ เรา ดวงดีนะ แล้วเราใช้เต่า Miracle Die อย่างถูกต้องนะ มันจะทำให้เราค่อนข้างแบบประหยัดนะครับผม ซึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ เทคนิคก็ไม่มีอะไรมาก ก็แพ็คที่ควรเติมขั้น ในการเล่นไปถึงกระดานที่ 4 ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผม เท่าที่ผมแนะนำไป ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถถามได้นะครับ ซึ่ง อันนี้ผม ถ่ายใน มือถือนะครับ มันก็เลย อาจจะมองไม่เห็นว่า มองเห็นไม่ชัดว่าไอ้ที่ผมพูดชี้มันหมายถึงตรงไหนนะครับ แต่ผมก็พยายามกดให้ดูแล้วนะครับผม ก็ลองไปดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ